โอเคครับไปได้เลย
ไปนะ
ไปไปไป
ห้าสี่สามสองโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวกันทีละคนเลยค่ะ ใครรับบทเป็นใครยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ เฟย์กัญญาพัฒน์รับบทเป็นดาหวันค่ะ
maywyda รับบทเป็นคิมหันค่ะ
ploynoii รวินทีลารับบทเป็นดอกรักค่ะ
pearneilinyah รับบทเป็นหมอแพมค่ะ
ค่ะ น้ำออนธารารับบทเป็นมาลีค่ะ
ssongjet สโรชินีรับบทเป็นสมรค่ะ
ฟรังพรหมชารับบทเป็นเจสซี่ค่ะ
อ่ะใกล้ on air แล้ว เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็ได้ถือว่าได้มาเจอแฟนคลับด้วย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็ยังแบบยังใหม่กันอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ ใหม่สุด
ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ๆ แล้ววันนี้คนมาเยอะมากด้วยว่าแบบคาดหวัง ตื่นเต้นค่ะ ให้ความ
บัตรเราโซเอาเลยนะ
ใช่
ใช่
เรามีโชว์อะไรแบบฝากแฟนๆกันบ้าง
โชว์ของเราก็ถือว่าเตรียมตัวกันมาแบบยิ่งใหญ่อยู่นะ
สองวัน
สองวันสองวัน ก็แน่น ๆ อยู่นะคะ
ก็มีโชว์ร้องโชว์เต้นค่ะ
แล้วเราเต้นกันแบบ โอ้โห จริงจัง
เพลงเพลงนี้แบบเรียกได้ว่าเต้นยากกว่าเพลงที่แล้วอีกเนาะ
ใช่ไประดับขึ้นเรื่อยๆเพลงหน้าเราก็
เราแผ่วไม่ได้
เพลงหน้าเราต่อตัว
เลยเหรอ
เลยเหรอ
spoil ทำไมต่อคนเดียว
spoil เหรอตายเลย
วันนี้ก็ถือว่าได้มามี interact กับแฟนๆด้วย เราเตรียมอะไรมาให้แฟนๆบ้างนอกจากอาโชว์วันนี้
อ่า
กิจกรรมวันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้เรามีทั้ง fansign แล้วก็ hi-touch เนาะ
ใช่
เออเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยไหม
จริง
ใช่ใช่
เห็นเหมือนเขาเห็นว่ามีเซลฟี่กับ
อุ้ยใช่
อ๋อเซลฟี่เราได้เลยก็แบบ
ใกล้ชิดสุดๆ
ใช่ใกล้ชิดสุด
แฟนคลับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสดีขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณแบบทุกๆ พี่ทุกๆคนแล้วก็แบบแฟนคลับผู้ชมทุกคนค่ะ ที่แบบให้กำลังใจพวกเราแล้วก็คอยติดตามพวกเราอยู่เสมอ
ใช่ค่ะเราก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะที่วันในวันนี้มันจะแบบผลงานมันได้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ดีใจมาก
หายเหนื่อยเลยค่ะพอเห็นกระแสตอบรับเพราะพวกเราหืมเรื่องนี้ลุยป่าลุยน้ำกัน
เลยเหรอ
ใช่
เหมือนแบบว่าแก๊งเราเองก็ฝ่าฟันกันมาเยอะเลยทั้งเวิร์กช็อปเอยใดเอยอะไรอย่างนี้
แล้วก็สู้กันเองด้วย
สุดเยอะเลยใจเย็นใจเย็น
สู้กันเอง
อันนี้เหนื่อยสุดเลยสู้กันเอง
พอมาถึงวันนี้มันหายเหนื่อยเลยไหมคะ
มันเหมือนเป็นก้าวแรกอะค่ะ เป็นก้าวแรกที่แบบเราแบบเริ่มก้าว เรายังต้องก้าวไปอีกแบบเยอะมากๆ แต่ก็ถามว่าหายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อย แต่ว่าก็ยังไงก็ต้องต้องสู้ต่อไป
ยังยังอยากเหนื่อยไปอีกเรื่อยๆ
อยากเหนื่อยไปเรื่อยๆเพื่อทุกคนค่ะ
มาวันนี้จะได้ on อี พี แรกแล้วเราได้ไปดู spoil แล้วบ้างหรือยัง
ยัง
ยังเลยค่ะ วันนี้เราจะได้ดูพร้อมกับแฟนคลับ
ตั้งใจ
เลย
ดูแบบดูพร้อมกับทุกคนเลย
มันจะเหมือนที่เราคิดเลยไหมคะ
คิดว่าสวยแน่ๆสวยแน่
สวยคิดว่าไปไกลกว่าที่คิด
ใช่
เพราะเราอืมเราจะวาดภาพฝันของครูเอได้ได้ยังไงเรา
ๆคือเราถ่ายไปเยอะมากเราไม่เราไม่สามารถรู้เลยว่าครูเอเขาจะตัดออกมาเป็นในรูปแบบไหน
ใช่ใช่ใช่
แล้วไหนจะ ซี จี ที่ถูกใส่เข้ามาอีก
ใช่
ก็ต้องมาลุ้นกัน
แต่ละคนได้เล่นกับ ซี จี กันด้วยใช่ไหมคะ
ใครได้เล่นเยอะ
ส่วน
ส่วนมากจะ
ส่วนมากจะเป็น
ใช่ค่ะ
น้องเฟย์กับ
เพราะว่าจะเป็น part ความฝันของเราที่จะใส่ ซี จี แบบว่า เราก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้จนเราได้เห็น trailer ตัวล่าสุด
ที่นี้เลย เปลี่ยนชุดแปลงร่าง
อุ๊ยตอนนั้นคิดว่าทำทำเองกันจริงๆแล้วนะอันนั้นคือ ซี จี หรอ
เรียนขนาดนั้นเลย
ยากไหมคะเพราะว่า ซี จี ก็เหมือนกับจินตนาการอะไรแบบเนี้ย
ก็ยากนะคะสำหรับเมย์เพราะว่าตอนแรกเรายังมองภาพไม่ค่อยออก แต่ว่ามันก็ดีที่ครูเออะค่ะเขาสามารถเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้แล้วแล้วครูเอเขาจะแบบว่าบิวให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้นเออใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้เขาก็เคลมไว้ว่าเขาเล่นใหญ่อะไรใหญ่จริงใช่ไหม
ก็จริงนะคะ
จริง
ก็จริงนะคะ
เบาไม่ได้แล้ว
ใช่ ต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ใช่เรื่องที่แล้วเขาทำใหญ่มากเรื่องนี้ก็ต้องใหญ่หนูว่าถ้าเรื่องที่ร้อยเขาคงใหญ่ใหญ่อะ
ก็นอกจากเล่นกับ ซี จี แล้วในเรื่องของซีนเอ่อโรแมนติกเอยใดเอยเป็นยังไงบ้างคะ
ยกให้คู่นี้เลย
ให้คู่นี้เลยค่ะ
ๆ อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นไปใน trailer แล้วนะคะว่าพวกเรา love scene แรงมาก
อันนั้นยังน้อยเนาะส่วน
คือใน
หนึ่งส่วนสี่
teaser trailer เอ็ม วี ที่ปล่อยมาจะเห็นว่าเยอะมากแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีอีกค่ะ
มันแค่ส่วน
ใช่
เยอะมาก
มาตั้งแต่ อี พี แรกเลยไหมหรือว่าค่อย
spoil ได้ไหม
เออ spoil ได้ไหม
เพราะว่ารอดู
รอดูดีเออใช่รอดูดีกว่า
ๆ นอกจากคู่เราแล้ว อีกคู่หนึ่งก็ไม่แพ้กันใช่ไหม
ก็พยายามจะเรียนแบบพี่
เรียน เรียนรู้เรียน
เรียนรู้แต่ว่าก็ยังไม่สู้เขาค่ะ เขาก็ต้องเป็นอาจารย์สอนเรา
เรายังเด็กอยู่
เรายังเด็กอยู่
เราเป็นความรักที่คนละแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่
ส่วนสาวๆเองก็สร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ไม่ต่างกันเลย
สุดยอดมากเรื่องนี้ไม่ค่อยตลก มีคนตลกแทนละเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีสาระดีใจมากๆที่ตัวเองดูมีสาระสักที
หลังจากที่ผ่านมานั้น
ตลกตลอดแต่ตอนนี้เราได้คายตะข่าวไปให้น้องคนนึงแล้วเดี๋ยวรอเขาส่งต่อรอดู
ต้องรอดูในซีรีส์ค่ะ
แล้วสองคนนี้ล่ะคะ
ค่ะ หนูก็รับบทหนูเป็นลูกศิษย์พี่น้ำอีกทีค่ะ
เฉลยเลยเหรอ
สอนมาค่อนข้างดี
อ่า
ใช่ เป็นเป็นลูกพี่น้ำอีกทีหนึ่ง
ก็พี่เกมไม่อยู่ยังไง
อืมต้องรอดูค่ะว่าพี่น้ำสอนอะไรไว้บ้าง
แกแกเคมแรงเกินนะ
คาดหวังแล้วนะคนดูคาดหวัง
แล้ว
ของฟังก็
เอ่ออาจจะไม่ได้สร้างรอยยิ้มให้ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าจะมาแบบว่า
สร้างแบบทุเรียน
หยุมหัว
อ่า
อาจจะทำให้คนเอ่อไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ใช่เพราะว่ามันบอกยังไม่ได้เนาะ
ใช่ ต้องรอดู
ให้สาวๆเชิญชวนแฟนๆมาดูซีรีส์เรื่องนี้กันนิดนึงค่ะ
ก็ฝากติดตามซีรีส์ฝันรักห้วงนิทรา My Marvelous Dream Is You ของพวกเราด้วยนะคะ จะ on air อี พี แรกวันที่ แปด พฤษภาคมเวลา สี่ทุ่มสิบห้า ค่ะ
ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ ดูมือถือกดสามพัทหรือว่าดูแบบ uncut นะคะ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากทุกช่องทางนะคะ ในการติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่ DreamGL ไอ ดี เอฟ ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ pearneilinyah ค่ะ
เย้อ๋อ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะว่าแต่ละเวลาแต่ละ อี พี on เขาก็จะมีแฮชแท็กให้เล่น
ใช่
ฝากเข้ามาเล่นแฮชแท็กกันเยอะๆ เพราะว่าเราก็อยากจะได้ feedback จากทุกคนว่ามันเป็นยังไงเพื่อที่จะได้เอาไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไขตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะ
น้อมรับคำติชมทุกๆอย่าง
แต่ชมบ้างอะไรบ้าง
ใช่ได้แต่อย่าแรงเจ็บหัวใจ
ไอจีที่น้ำอะไรนะคะ
น้ำออนฮา
อ่าเออเดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าเราติดตามที่ DreamGL ดีกว่า เดี๋ยวจะประกาศทุกข่าวสารไว้ที่นั่นเลยถูกต้องอ่ะฝากยังไงก็ฝากพี่ๆนักข่าวแฟนคลับทุกคน
เอ็นดูพวกหนูด้วย
เอ็นดูพวกหนูด้วยแล้วติดตามฝันรักห้วงนิทราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักน่ารัก
insert
insert แป๊บนึง
ขยับได้นะ มันเป็น
ดุกดิกได้อยู่
บ๊ายบายค่ะ
วิดีโอก่อนเรียง
ไม่ไม่
เลย
เดี๋ยวน้องเรียนไหม
โอเค
บ๊ายบายไปเรื่อย
ตอนนี้น้องเหมือนหนูทุกคนละค่ะ ไม่ทันละค่ะแม่
เป็นผ้าเป็นตา
เอารูปเริ่มจากฝั่งนู้นนะ ภาพนิ่งเริ่มจากฝั่งนู้นเนาะ
เรียงไปเรียงสายตาไปเลย ใครไม่ได้ยกมือนะคะ ใครให้น้องมองกล้องยกมือนะ
ๆ เรียกเลยมันมีไม่กี่กล้องเรียกเลย
ซ้ายน้องนะ
วันนี้นะคะหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวต่อกล้องนี้นะคะอ่ะให้กล้องหน้าก็ต่อกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
อ่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ มือถือนี้นะคะ
มือถือล่างด้วยนะลูก มือถือล่างด้วยจ้า ครับขึ้น
อ่ะต่อกล้องนี้นะคะ โอเค
อ่ะ
น้องคะขอข้างหลังนะ อันนี้นะ
กล้องที่สูงสูงอะลูกกล้องที่สูงมีอยู่กล้องเดียวลูก
เนี่ย
โอ้ยแรงมาก
กล้องนี้นะ
ต้นมะพร้าวอ่ะ
แขนไม่ถึง
แป๊บนึงนะคะคุณเรียกตัวอะไรวะเนี่ย
แต่กล้องแขนไม่ถึงรอแป๊บนะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
สุดมือ
บูลลี่